ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc-services.Diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักนะฮะกับ IC-Switching Recgulator นะฮะ ซึ่ง IC พวกเนี้ยมีใช้อยู่ในแผงในวงจรนะครับ ในเครื่องที่เราหรือในงานของเราที่ทำอยู่นะฮะ นั่นก็หมายถึงอย่างในบอร์ดของตู้เย็นนะครับ บอร์ดของเครื่องซักผ้านะครับ หรือไม่ก็เป็นบอร์ดแอร์บ้านนะครับ ซึ่งเป็นแบบ fixed speed นะฮะ แบบ fixed speed นั่นคือแอร์ธรรมดานะฮะ จริงๆในอินเวอร์เตอร์ก็มีนะครับ ในส่วนที่ใช้ภาคจ่ายไฟแบบ switching นะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทบทวนกันก่อนว่าภาคจ่ายไฟของเราที่เราพูดถึงเนี่ย อย่างแรกก็คือมีภาคจ่ายไฟหลัก นั่นก็คือไฟ 220 โวลต์ AC นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เอาเข้ามาทำการเรียงกระแส หรือที่เราเรียกว่า regulate โดยผ่านไดโอด bridge แล้วก็กรองไฟด้วย C filter อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ไฟ 300 โวลต์ DC นะครับ จาก 220 โวลต์ AC เป็น 300 โวลต์ DC จากนั้นเขาก็จะเอาไฟ 300 นี่แหละ DC นะครับ ไปทำการ switching หรือเข้ากระบวนการภาคจ่ายไฟนะครับ แบบ switching นั่นก็คือหลักการของ switching นะฮะ เราคงจะจำกันได้ นั่นก็คือต้องมีหม้อแปลงหรือขดลวดนะครับ ถึงจะเป็นภาคจ่ายไฟแบบ switching นะครับ แล้วเราก็เคยศึกษาไปแล้วด้วยว่า switching ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะฮะ มันเป็นอาจจะเป็น AC to DC converter หรืออาจจะเป็น DC to DC converter นะครับ เราเรียนไปแล้ว 3 แบบ นั่นหมายถึงเรื่องของ buck converter Boost นะครับแล้วก็ Flyback Converter ถ้ายังจำกันได้ พวกนี้เป็นหลักการเดียวกันนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยเรามาพูดถึงเฉพาะตัว IC ซึ่งมันมีมากมาย หลายตระกูล แล้วในแต่ละตระกูลก็มีมากมายอีกหลายเบอร์เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า คุณสมบัติหรือลักษณะของในแต่ละตระกูลนั้นนะครับมันก็จะเริ่มจากตัวที่ ทนแรงดันหรือมีคุณสมบัติพื้นฐาน จากนั้นก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆให้ดีขึ้นนะครับซึ่งรุ่นที่ปรับปรุงล่าสุดเนี่ยก็อาจจะสามารถเอามาแทนรุ่นเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้นะครับและมาทำความรู้จักศึกษากับ IC พวกนี้กันนะฮะ ลักษณะของ IC แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าไอ้ตระกูลพวกนี้ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยอย่างแรกเลยเราจะพูดถึงตระกูลของ LNK ก่อนนะครับซึ่งเป็นซีรีส์นี้มีมากมายหลายเบอร์ครับไม่ว่าจะเป็น LNK 302 นะครับ304 ถึง 306 ก็ยังมี LNK 500 อีกแล้วก็มี 600 นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราลองศึกษาตัวแรกๆไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวต่อไปเนี่ย ผมก็ว่าไม่น่าจะ ทำความเข้าใจได้ยากสักเท่าไหร่แล้วเพราะว่า ไอ้องค์ประกอบข้างในของมันเนี่ยมันคล้ายๆกันหรือแทบจะเหมือนกันนะฮะ เราลองทำความเข้าใจดู จากนั้นเนี่ยพอเราได้รู้จักกับ LNK ไปแล้วเนี่ยเราก็จะพาไป ในตระกูลของ TOP TNY นะครับหรือ Viper ที่เรารู้จักกันดีนะครับหรืออาจจะเป็น ของ MIP ที่เป็นของ Panasonic นะครับเราจะค่อยๆแนะนำไปทีละตัว ช้าๆแล้วก็ใจเย็นๆค่อยๆศึกษาไปนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำความเข้าใจแล้วรู้จักนะครับว่ามันทำงานยังไงเราก็สามารถวิเคราะห์นะฮะแล้วก็ซ่อม มันได้ นะในบางครั้งเนี่ยในบอร์ดพวกนี้นะครับนะอย่างเช่นบอร์ดแอร์เนี่ย ที่เราเจอกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยบางทีเราล้างแอร์แล้วมันเกิดปัญหาอยู่ดีๆก็เกิดปัญหานะครับซึ่งมันเกิดขึ้นได้ผมก็เจออยู่บ่อยๆนะเพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถที่จะศึกษาตรงนี้เราซ่อมมันได้ บางครั้งนะฮะในบอร์ดแพงๆที่มันเสียในลักษณะภาคจ่ายไฟมีปัญหานะครับเราก็อาจจะสามารถแก้ไข มันได้ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูคุณสมบัติของเจ้า IC พวกนี้กันนะครับ ลักษณะของ IC แบบนี้นะฮะลองดูนะครับผมจะให้ดูตัวอย่างจากเครื่องซักผ้าอันนี้เป็นของ Siemens นะครับ เราจะเห็นว่าลักษณะของ IC นะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ชัดๆหน่อยหนึ่ง โอเคครับ ลักษณะของ IC เราจะเห็นว่ามันเป็น IC 8 ขา แต่ รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยมีแค่ 7 ขาหายไป 1 ขานะครับ ที่เขาต้องเว้นไว้ 1 ขาก็เพราะว่า ขาหนึ่งเนี่ย รับไฟ 300 นะครับส่วนอีกขาหนึ่งก็เป็นสวิตช์นะครับเป็นทางผ่านออกไปสำหรับเพื่อที่จะไปเข้าสู่วงจร เพราะฉะนั้นไฟ 300 โวลต์มันสูงเขาเลยต้องเอาขาเนี่ยให้มันห่างกันเพื่อป้องกันความชื้น หรือถ้าเกิดมันมีไฟที่มันเกินมาแล้วมัน spark เนี่ย มันก็จะถึงกันได้อย่างง่ายดายนะครับนี่คือเหตุผลที่เขาต้องทำขาให้มันแยกกัน นะถ้าคุณจำได้เนี่ยมอเตอร์ DC ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมครับที่ซ็อกเก็ตมอเตอร์ของแอร์เนี่ยที่เป็น DC มอเตอร์พัดลมนะฮะ เขาก็จะเว้น ช่วงสายไว้ ร่องหนึ่ง นะฮะก็เพื่อเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ลักษณะของ IC พวกนี้มันก็จะมี 2 แบบ นั่นก็คือแบบที่ใช้กับปริ้นหน้าเดียว นะฮะก็คือเจาะทะลุลงไปในปริ้นนะครับอย่างแบบนี้เป็นต้น นะครับอย่างบอร์ดของ Samsung ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับนะฮะ คือแบบที่เขาเรียกว่า Through Hole นั่นคือขาอุปกรณ์เนี่ยจะเสียบลงไปในปริ้นแล้วก็ไปบัดกรี ที่ข้างหลังนะครับแบบนี้ นะฮะพอเข้าใจนะครับแบบนี้ กับแบบที่ เห็นอยู่ ตัวอย่างก็คือของแผงซีเมนต์เนี่ย คือเราเรียกแบบนี้ว่าเป็นแบบ SMD หรือแบบติดที่ผิวหน้าของปริ้น สำหรับใช้ปริ้นแบบ2หน้านะฮะอันนี้เป็นปริ้น2หน้า โอเคนะครับเป็นบอร์ดขับมอเตอร์ของซีเมนต์นะครับเป็นปริ้น2หน้า นะครับเราจะเห็นว่ามีอยู่2แบบนะฮะ เรากล่าวถึงเหตุผลนิดหน่อยที่เขาใช้ IC พวกนี้ก็เพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัวมันเล็ก ราคาไม่แพง ติดตั้งง่าย อุปกรณ์ที่ต่อร่วมก็ไม่เยอะ นะครับสามารถทนต่อคลื่นรบกวนหรือคลื่นวิทยุเนี่ยได้ดี นะครับ จากนั้นเนี่ย ที่สำคัญก็คือตัวมันเนี่ย ทนความร้อนได้เกิน100องศาขึ้นไปด้วยซ้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูในองค์ประกอบ ว่ามันทำงานยังไง นะครับ มีเงื่อนไขอะไร แล้วเริ่มต้นจากไหนไปไหน อะไรที่มันทำให้มันหยุดทางการทำงานนะครับ นะเพราะฉะนั้นพวกนี้เรามาต่อกันนะครับ โดยเราจะมาดูวงจรภายใน IC นะครับ ซึ่ง IC ตัวนี้ก็คือ LNK 302 นะฮะ ในวงจรบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ เรามาดูกัน อย่างแรกเลยก็คือ เจ้าภายใน IC ตัวนี้มี power MOSFET อยู่ 1 ตัว นะครับ นะ เจ้า IC MOSFET เนี่ยทำหน้าที่ เป็นสวิตช์นะครับ คือมันจะปิดปิดเปิดเปิดตามความถี่ ของ ตัวสร้างความถี่ในวงจรของ IC ตัวนี้ ป้อนมาให้นะครับ ซึ่ง LNK 302 ตัวนี้ ใช้ความถี่ถึง 66 กิโลเฮิรตซ์นะ หรือ 66,000 ครั้งต่อวินาที โอเคนะครับ นะฮะ เจ้า power MOSFET เนี่ยถนัดครับ ถ้าสวิตช์ความถี่สูงๆแบบเนี้ยเขาโอเคฮะทำงานได้ นะครับ โดยหลักการทำงานของ FET มีแบบนี้ผมทวนให้ฟังนิดนึงนะ นั่นก็คือ เจ้า FET เนี่ยมันมี 3 ขาถูกไหมครับ ขาหนึ่งก็คือขา drain นะครับ หรือ D เป็นขาที่มีไฟ 300 มารออยู่ นะครับ เพื่อที่จะผ่าน ไปที่ขาซอสหรือขา S นะครับ โดยที่ขา G เนี่ยต้องมีความถี่ หรือไฟเนี่ยมา trig ที่ตัวมัน โอเคไหมครับ มันก็จะทำการปิดเปิดปิดเปิดตามความถี่ที่เจ้า MOSFET เนี่ยได้รับมา ที่ขา G นะครับ จากวงจรสร้างความถี่ภายใน IC เอง โอเคนะครับ นะเข้าใจตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้เลยนะครับว่า เจ้า IC ตัวเนี้ย มันพร้อมที่จะทำงาน ถูกไหมครับ เวลาอยู่ในวงจรเนี่ย มีไฟ 300 มาเลี้ยงนะครับ ไฟ 300 ส่วนหนึ่งก็เข้าสู่วงจร regulate ของภายใน IC สร้างไฟ 5.8 โวลต์ขึ้นมา เพื่อที่จะไปเลี้ยงทั้งวงจรภายใน IC โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ย พอวงจรของภายใน IC มีไฟเลี้ยงแล้ว ความถี่ก็จะเริ่มเกิด นะครับ วงจรภายใน IC ก็จะเริ่มทำงานนะครับ นะคราวนี้ MOSFET ก็จะทำงานด้วย เพราะว่า มันได้ความถี่มา trig นะครับ ถ้า IC ตัวนั้นปกติ โอเคไหมครับ มีอยู่แค่นั้นนะอันนี้คือการทำงานของเจ้า IC 302 นะฮะ LNK 302 IC เบอร์อื่นในตระกูลอื่นก็คล้ายๆแบบนี้ครับนะแต่เรามาเรียนรู้เจ้าตัวนี้กันก่อนนะฮะ คราวนี้ เงื่อนไขที่มันมีอยู่ นั่นก็คือมันทำงานได้แล้ว โอเคใช่ไหมครับพอมันทำงานได้แล้วเนี่ย เขาก็ต้องเอาไฟที่ได้เนี่ย เอามาป้อนกลับนะฮะที่ขา feedback นะครับขา FB นั่นแหละนะจุดนี้เงื่อนไขของเขาก็คือต้องมีไฟที่จุดนี้ 1.65 โวลต์ DC นะครับ นะฮะต้องมีไฟ อย่างที่บอก นะครับวงจรก็จะทำงานต่อไปได้ นะครับเช่นเดียวกัน ที่ขา bypass เขาก็จะต่อไว้กับ C ตัวหนึ่งนะครับ C ตัวนี้สำคัญนะถ้าดูตามวงจรนะครับ C ตัวนี้จะสำคัญ ก็คือเป็นตัวคล้ายๆรักษาแรงดันไฟ นะฮะหรือเก็บแรงดันไฟให้ได้ 5.8 โวลต์ DC นะครับ ถ้า C ตัวนี้แห้งหรือลดค่า บางทีอาจจะทำให้ IC ตัวนี้ ไม่ทำงาน โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าตรงจุดที่ออกบายพาสเนี่ยก็จะมี Zener Diode อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ค่าของ Zener ตัวนี้ก็คือ 6.3 โวลต์ DC นะฮะมีไว้เพื่อป้องกันนะครับ ถ้า regulate เนี่ยไม่สามารถควบคุมแรงดันไฟไว้ได้ให้ได้ 5.8 นะฮะแล้วถ้ามันเกินไปมากกว่าที่ Zener Diode ตัวนี้จะรับได้เนี่ย เจ้า Zener Diode ก็จะช็อตตัวเองนะฮะเพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้โหลดเนี่ยเสียหายนะฮะให้ IC พังเพียงแต่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะตรงนี้โอเคนะครับนะฮะ จากนั้นเราก็จะลองไปดูวงจรนะครับ ว่า รูปแบบวงจรเนี่ยมันทำงาน ยังไงแบบไหน นะฮะ ครับคราวนี้เราก็มาดูนะครับ สำหรับขาอุปกรณ์ที่เอาไปใช้งาน จริงๆเราเป็นผู้ซ่อมนะเวลาเราถอดมาเบอร์อะไรเราก็เปลี่ยนไปแบบนั้น แต่ อยากจะบอกให้รู้ไว้ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นตระกูลเดียวกันแต่การวางขานะครับโดยเฉพาะขา S หรือขาซอสเนี่ยที่เป็นขาร่วมนะฮะขาร่วมในที่นี้หมายถึงว่าเขาเอา4ขาของขาซอสเนี่ยมารวมกันเป็นขาเดียว ซึ่งมันจะอยู่ตำแหน่งบนปิ้นเนี่ยตำแหน่งเดียวกัน นะลองดูนะครับก็คือแบบนี้ นะดูนะครับเห็นไหมครับ ทั้ง4ขานี้ จะอยู่บนลายปิ้นเดียวกันนะครับซึ่งเปรียบเสมือนว่ามันเป็นขาเดียวกัน โอเคนะครับ แต่ว่าในแต่ละเบอร์เนี่ยของตระกูล LNK เนี่ย ไอ้สี่ขาเนี่ยบางทีบางเบอร์เนี่ยเจ้าสี่ขาก็อาจจะไปอยู่ข้างซ้ายฝั่งเดียวกัน หรือข้างขวาฝั่งเดียวกัน ก็ได้นะครับ จากในรูปเนี่ยเราลองดูนะครับที่ผม เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าเวลาเราซ่อมเนี่ยเราถอดมาเราซื้อเบอร์เดิมมาใส่ก็โอเคอยู่แล้วครับนะนอกจากว่าคุณไปซื้อเบอร์อย่างสมมุติว่าเบอร์302คุณเสียคุณหาไม่ได้คุณไปใช้เบอร์ที่สูงกว่าเช่น304 305 306แบบนั้นคุณก็ต้องมาดูว่าไอ้ขาซอสที่เป็นขาร่วมกันเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับตรงนั้นนะที่สำคัญ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น4ขานี้นะฮะเดี๋ยวผมปรับโฟกัสหน่อยนึง นะครับเพราะฉะนั้น4ขานี้ก็คือขาซอสหรือขาเป็นขาร่วมแล้วก็เป็นขาเปรียบเทียบกับขา drain นะฮะขา drain ก็คือขานี้นะครับเป็นขาที่รับไฟ300โวลต์มานะครับ จากนั้นเหลืออีก2ขานะครับนั่นก็คือขา บายพาสถ้าคุณสังเกตง่ายๆขาบายพาสข้างนอกจะต่อกับ C ตัวหนึ่งนะฮะถ้าเราเห็นก็คือขานี้ นะซึ่งต่อกับ C ตัวนี้นะครับที่เป็น C รักษาระดับแรงดันไฟ 5.8 โวลต์ โอเคนะครับ ถ้าคุณวัดไฟตรงนี้ไม่ได้ 5.8 โวลต์แสดงว่า C ตัวนี้อาจจะแห้งหรืออาจจะมีปัญหาอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปว่าในการเรื่องวิเคราะห์การซ่อมอีกทีหนึ่ง จากนั้นขาสุดท้ายก็คือขา feedback นะครับเราจะสังเกตว่าถ้าขา feedback เนี่ยมันจะต่ออยู่กับ R นะครับแบ่งแรงดัน หรือ R divider นะฮะคือ R แบ่งแรงดันเห็นไหมครับจะมี R 2 ตัวคุณสังเกตง่ายๆนะครับลองไล่ดูลองฝึกลองทำให้คุ้น นะจากหลายๆแบบถ้ายังสมมติถ้าเป็นของอย่างบอร์ด ของอินเวอร์เตอร์ของ Samsung ตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวนี้ใช้เบอร์ 305 นะครับ LNK 305 เราก็จะเห็นนะครับตำแหน่งขานะครับ อันนี้ขา drain แน่นอน ถ้าขาที่แยกออกไปต่างหากนั่นคือขารับไฟ 300 โวลต์ ใช่ไหมครับนะฮะ จากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปดู เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมบอกไปนะครับว่าถ้าขา ซอสนะครับคือขาร่วม มันอาจจะอยู่ฝั่งนี้เป็นแถวเดียวกันนะฮะแถวนี้แถวนี้แถวเดียวกัน หรืออาจจะอยู่ข้างล่างนี้ เป็นแถวเดียวกัน ก็ได้นะครับ เราไปพลิกดูดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงลองไล่ดูนะฮะ อันเนี้ยขา drain แน่นอนนะครับลองพลิกดูนะครับ โอเคนะครับ พอเราพลิกดูเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า ตำแหน่งนี้คือขา drain ใช่ไหมครับ ส่วน4ขาที่ต่อรวมกันนะครับมันต่อกันอยู่ด้านล่าง4ขา ก็คือขาซอสหรือขา S นั่นเองนะครับ ส่วนขา ที่เป็นขาบายพาสเราก็สังเกตสิครับว่ามันไปต่ออยู่กับ C ตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขานี้เป็นขา บายพาสใช่ไหมครับอีกขาหนึ่งที่เหลือก็ไปต่อกับ R แบ่งแรงดันเห็นไหมครับมี R 2 ตัว นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะไล่เบื้องต้นได้แล้วใช่ไหมครับ นะฮะ คราวนี้เนี่ย ต่อไปเพราะว่า คลิปของการอธิบายเจ้า IC Switching เนี่ยมันอาจจะยาว ผมจึงจำเป็นต้องตัดตอนออกเพราะว่าไม่ให้มันยาวจนเกินไปนะฮะไม่งั้นคุณจะรับแล้วมันเยอะเดี๋ยวมันจะเครียดเราค่อยๆเดี๋ยวไปพบกันอีกตอนหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนั้นเดี๋ยวเราจะไปไล่วงจร นะฮะที่เขาให้มากับเจ้า Data Sheet นะแล้วเรามาวิเคราะห์กันว่าอาการที่เสียเกิดขึ้น จ่ายไฟแล้วเงียบหรือช็อต เราจะมีวิธีขั้นตอนวิเคราะห์และการตรวจซ่อมกันอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่าน ทุกๆคนตลอดไปกราบขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้สวัสดี